Yep mà. Rồi tí nữa. Rồi đi. Ăn rồi tí mà. Ôi, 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 ba, ba, ba. Ăn rồi, xóa rồi. Ăn, ăn rồi tí nữa. Ăn rồi. Đúng rồi, ăn rồi. Đúng rồi, ăn, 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 ăn rồi tí nữa. Ăn rồi. Ơi. Tí nữa. Ôi. Tí nữa. Chi vậy? Mà ăn rồi. Mà ăn rồi. Ăn rồi. Ăn rồi. Có mà. Ăn rồi tí nữa. Ăn rồi tí nữa. Ăn rồi. Ôi. Ôi. Tí mà. Đi rồi. Ôi mà tiền kìa. Đi rồi. Ăn rồi, có mà. Ăn rồi, tí nữa mà. Ăn rồi. Đi mà ăn rồi. Mà ăn, ăn rồi. Quay rồi hả quá.
ยกแรกยกแรก
กอบนับอ่ะ
มึงก็จีแดงด้วย
ใส่ไว้เลย
ดูเวลาด้วยครับ เร็วดิ เวลา
โอ้ย ตีมา เฮ้ย ตุ้มอัง อัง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  สองมา เฮ้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย อัง อัง โอ้ย โอ้ย โอ้ยไปของพี่เป่าแล้ว อ่ะ โอ้ย ตีมา สองมา ตีเดียว อีไป
ดีช่วยด้วย
ฮะ อังอังอัง อัง อี อี อีไป มา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
สองพัน
ไม่มีแต่เช้า เช้าเลยครับ ตีมา เร็ว สองมา เปิดตีเดียวเปิด ตีนะ
แอนเลย สองมา หนึ่งทีเลย ตั้ง เดี๋ยวมาอ่าน อันอันอันไอ้ไอ้เว้ย
เวลาโกงเปล่า
<laughs>
เรื่องนานยังวะ
เหลืออีกหนึ่งนาทีครับเร็ว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
สี่ครับ
เวลาโคตรนานเลย
อันอัน อัน ปันมา ปันมา ไอ้มา เออ เออสองมา ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย เฮ้ยสิบมาสิบมา หนึ่งสองดังดิ มา สิบมา สิบมา เร็วเร็ว สี่เดียว สี่เดียว มึงโกงเวลากูเลย
ทำไม ใช่ทอดเลย
ถ่ายทอดครับ
ใช่ไง ฮะ เงียบเงียบ เงียบเงียบ หัวเราะทำไม มีอะไร
แฟนเพจก็หัวเราะครับ
ใครหัวเราะบอกมาเลย
ก็บอกหน้าตาก็จนพระอำพรางครับผมที่จังแมวโพง
ถามใครหัวเราะตัวตัวเลย ต่อต่อ ไปเดี๋ยวไปคุยกัน น้ำน้ำ ปิงปอง
เดี๋ยว เอ้าหนากูเป็นเนี่ย โอ้ตาย เป็นแนวนี้ไปได้ โอ้ เอาคือเป็นแนวนี้ไปเนี่ย แม่ยังนะมันเนี่ย เอ้า ไปทานาให้วะ
นอนหลับ
ฮะ
ไปนอนหลับพี่ชาย
ใช่ไปทานาให้
พี่ดวงลอยแป้งนอนหลับ
เฮ้ย ใครทาหน้าให้ผม
เอาไม่รู้ เลียนแบบอะไรครับอันนี้ทหารพรานเหรอ
ไปหลับ
ทหารแมวโพงครับเขาว่า
ทหารพราน
ไม่ผมนอนนอนอยู่ตรงนี้ใครทาหน้าให้
เขาเห็นบอกว่าเป็นหน่วยรบพิเศษอะไรครับ พรางพรางตัว
ลบลบแม้กระทั่งเวลานอนยุงค่อยไม่เห็น
ใช่
เพื่ออะไรอ่ะ ดูดิมาดูหน้าดิดูได้ไหนเนี่ย ใครทา
ไม่รู้
โอ้
ไอ
นึกแล้วทำไมปลุกมาซ้อมมวยแต่วัน
เห็นไอ้ก๊อฟมันหัวเราะคิกคักอยู่ครับ
ก็ว่ามันหัวเราะอะไร
สงสัยมันทำมั้งผมว่านะเดาอ่ะ
นี่เบิ้งดิดู
ให้หา
มัน
หาคนทำอ่ะ
ฝีมือใครมารายงานด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้คือเนี่ยครับ
เออเบิ้ง
ไม่ใช่ครับ
มันหัวเราะคิกคักอยู่
มึงหัวเราะตั้งแต่ต้นแล้ว
มันชอบแกล้งคนผมรู้
เหลือไม่ได้ เบิ้งเอา
มันเด็กรักดีเนี่ย
เบิ้ง ตากับบนเหลือ เฮ้ย
เริ่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวมา
เอามา
เอามา
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ใช่ยัง
โอ้เลย
เฮ้ยตีไม่ได้
โอ้ลืมลืมก่อนลืมเลย
มือ
โอ้ มันหลงแล้วงานจับเป่าจับเป่า มามาไม่ไทยไม่ไทยเยอะมา เรายังไม่กดเวลาเลยไปเลยสองที่เราโอ้โห
มึงกดยัง
ยังครับ
เฮ้ย เวลาไม่กดอีกแล้ว
มีได้มีแรงครับ
ไม่มี
เยอะมาก ต้องมา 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 มาอ่ะมาอ่ะ
ปังหมู ปัง
อ่ะอ่ะ
ปังหมู ปัง
อ่ะอ่ะอ่ะ ตรงตรง
ปังปัง
ตรง ตรง
ปังปังปัง
ตรงตรงปังปังปัง เยอะมาอ่ะเยอะมาอ่ะ อ่ะสีมาปัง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 ตรงอ่ะเลยอ่ะเลยอ่ะอ่ะปังลงเลย โอ้เลย ตรงอ่ะอ่ะเยอะมาอ่ะเยอะมาอ่ะอ่ะอ่ะตรงอ่ะเอาตรงปังปังเอาตรงตรงปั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 งเอาตรงตรงปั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 งเลยสิปัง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 ตรง ตรงเลย
สายตาดี
ผ่าน
ผ่านหนึ่งทาง
โอ้ ดีดี
ให้ดูเวลาดิให้ดูเวลาหน่อย ไอ้ก๊อฟแม่งชอบแกล้งไอ้
ตรงมา ตรงมา ตรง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  ตรง ตรงตรง ตรงเลย ตรงเลยตรงมา ตรงมาอ่ะมาอ่ะ อ่ะอ่ะ เอาตรงตรงเอาตรงตรงเอาตรงตรงปังเลยสิปัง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 ตรงโอ้โหเลย โอ้ย ตามหักก็ดีแล้ว
สองพัน
เยี่ยมมาก เยี่ยมมากอ่ะ อ่ะ องอ่ะอ่ะองเอ้ยองอ่ะอ่ะเยี่ยมมากอ่ะ เยี่ยมมาก อัพอ่ะอ่ะอัพอ่ะอ่ะตรงอ่ะอ่ะ ปังปังปังตรงมาปังปังปังตรงอ่ะสีมา
ปัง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 
อ้าวเร่ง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 
โอ้ย ซ้ำซ้ำใหญ่เลย ตรงมาตรงเลยสีมาปัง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 เลย สีมาปัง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 เลยป้องเลย ป้องเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเลยลงมาเอาเลยลงมาเอาเลยเอามาเอาเอาเอาตรงตรงปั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 งเอาตรงตรงปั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 งตรงไปดีมาปัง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 เลยโอ้โอ้โอ้เรียบร้อย
ตามตามเลย ไปแล้ว ไม่พักกลับ
ยังยังไม่หยุดอีก ใส่ เป็นแนวใด เขาว่าอย่างไรเนี่ย ตั้งมือนี่ ดีครับ ฝนไม่ตกครับวันนี้ฝนไม่ตก อากาศดีครับ เป็นอย่างไรเนาะครับ บ่ต้องขำหลายพอแล้วละ แบบพอดีพอดีบ่ต้องขำเออ บอกกันดีๆบอกกันดีๆเดี๋ยว ไปหาคนเช็ดก่อน อากาศดีครับอากาศดี ข้างหลัง อากาศไม่ดีใช่ สองครับเดี๋ยวไปยืนเฮ็ดนั่นแหละ อยู่เชียงใหม่ครับสอบอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ครับตอนนี้ก็ เมื่อตอนบ่ายทำท่าจะครึมๆแต่ไม่ตกละแดดออก อ๋อ เดี๋ยวหาคนทาก่อนนอนหลับ ช่วงบ่ายนอนหลับตรงนี้ ตื่นมาบอกซ้อมมวยซ้อมมวย เรียบร้อย หน้าปวกขึ้นเลย ใครอยู่ตรงนี้มั่งวันนี้
พี่ติ๊กครับ
ใครเป็นพันแถวนี้มั่ง
พี่ติ๊กครับ
เดี๋ยวเปิดกล้องดูนะ
เด็กเสียงดังเนี่ย
มีกล้องนะ
กล้องครับใช่
มารับตอนนี้เลย
ไอ้โกหกโดนสองเด้งนะ
สองเด้งครับบอกเขาด้วยประกาศเลย
อืม
เปิดกล้องนะ
ก๊อปเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อน หาครับหาผู้หายก่อน โอ้เห็นหน้าเจ้าของเดี๋ยวก่อน ซ้อมครับซ้อมตลอดครับตอนนี้ก็แอบ เก็บเก็บตัวครับ กลัว มีคิวขึ้น ขึ้นแบบกระทันหันจะได้ไปไปบู๊ได้เลย แต่ตอนนี้เครียดมากเรื่องสีหน้าหายความหล่อหมดเลย ใคร แอบอิจฉาหน้าตาลูกพี่มั้งวะ เอ็งหล่อไม่สู้ใช่ไหม บอกมา ไม่หล่อพี่ทำเป็นทาหน้าให้เดี๋ยวก่อน มันอิจฉาความหล่อครับมันเลยทาหน้าให้ ครับก็เรื่องรายการคงรออีกนิดหนึ่งครับรอมานานเหมือนกัน นะครับเดี๋ยว พอซ้อม เรื่อยๆเดี๋ยวไปหาคนปะทะด้วยดีกว่า ท้าตีใครอยากตีตีหมดตอนนี้เนาะ ตีอย่างเดียวครับร่างกายดีสิยังไม่ต้องย่าน พ่อละละไม่ต้องขำแล้ว เออ เดี๋ยวหาหาตัวการก่อน ใครไม่รู้ ก็เป็นยังไงครับทุกคนฝนตกที่ไหนมั่งเอ่ยเห็นน้ำท่วมแล้วก็โอ้ เป็นกำลังใจให้นะทุกคน คงอีกไม่นานคงจะลดแล้วละ ถ้าเกิดว่าฝนไม่มาเนาะยังไงก็สู้ๆครับ ครับผม <laughs> เอฟ ซี ขอบคุณครับอย่างไรก็ ดูการซ้อมเรื่อยๆครับเนาะให้กำลังใจกัน อ่ะสิวขึ้นได้แล้ววันนี้ ครับก็สู้ๆครับทุกคนยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจกันเรื่อยๆเนาะ ครับ ดูข้าว ข้าวกำลังงามเบิง นี่ครับข้าวกำลังงามเบิง นี่ ข้าวงามแห้งครับตัวนี้ กินบ่หมดดอกปีนี่ ข้าวสวยเกิน ครับโอ้ โอ้ครับก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวนะทั้งภาคโอ้นะเพื่อนๆภาคใต้ภาคไหนอีสานภาคกลาง ถ้าเกิดมีโอกาสได้ของป้ากันนะครับ อย่างไรก็ให้ทุกคนมีแห้งครับกินข้าวแซ่บทุกคนครับ เดี๋ยวก็สิขอเวลา ขอตัวไปซ้อมต่อครับซ้อมในท่านเสร็จโปรแกรมครับ ยังไม่เสร็จโปรแกรมเนาะยังไงเดี๋ยว ซ้อมต่อก่อน ช่วงนี้ร้านอาหารเปิดครับเปิดนะ เปิดอยู่ครับร้านอาหารร้านกาแฟ
นะครับถ้าเกิดใครผ่านมาผ่านไปแล้วก็ผ่าน
ก็คือเกร็งเท้า
ไม่ไปผ่านเฉยๆก็ได้อย่าลืมแวะมาหาเยี่ยมกันเนาะ
รอลูกมันโผล่มาแล้วค่อยยก
ที่อำเภอแม่แตงครับ บัวขาววิลเลจ ปักหมุดให้แล้วครับปักหมุดให้แล้วยังไง ครับก็หยุดแค่วันจันทร์ครับหยุดหยุดทุกวันจันทร์ นอกนั้นเปิดเนาะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียว ครับก็ผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ผ่านก็ได้ผ่านมาเลยก็ได้ อย่าลืมแวะหากันเนาะกินกาแฟเขากาแฟที่นี่อร่อยแล้วกินแล้วง่วง เพราะว่ากินแล้วคลายเส้นดีเขาอย่างเงี้ยอ่ะกินแล้วถ้าไม่ง่วงก็หัวเราะนั่งหัวเราะกัน โดยที่ไม่มีเหตุผล
ตามสบาย
ก็มี ครับอ๋อ อย่าลืมครับคิดถึงกันเสมอ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ติดตาม สิไป หาผู้ไล่ก่อกันในใบนาก่อนเนาะ โอ้ ผู้ชมเยอะแยะโอเคครับ จุงกะสวัสดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ